เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่
นี่เป็นนางแบบ
ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะพี่หนุ่ยเอาอะไรมาให้อ่ะ พี่หนุ่ยเอาอะไรมาให้คะ
เอามาขายไปขาย
<laughs> ไปได้ไม่ได้
เอาไปขาย
<laughs> อ๋อ
เอาไปเดินไปขายตลาด
เป็นผักของพี่หนุ่ยอยู่ที่สวนปฏิพัฒน์บ้านเรานี่เอง โอ้ยผักสวยงามมากเลยโอ้ยดูดิเบ้อเร่อเลยต้นใหญ่ยังเลยโอ้ยเป็นผักออร์แกนิกนะเนี่ยโอ้โห พี่หนุ่ยเอาไปขายที่ตลาด อุ้ยเยอะ ผักสวยงามมากเลยนะแม่เนาะ
สวย
จ้า อ่ะแม่คุยดิ
คุยคุยอะไร
<laughs> โปรโมทให้นะพี่หนุ่ยหน่อย <laughs> ผักที่พี่หนุ่ยปลูกเอง
อ๋อ ผัก ผัก ผักปลอดภัย
เออปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
จ้า ขายอยู่ที่ ซอยสี่ตลาดแม่เมาะ
ซอยสี่
เอ้ย ที่ซอยสี่แม่เมาะนะคะ ดูดิ ผักสวยงามมากเลย โอ้โห ดูดิยังใหญ่อะโอ๊ยไปกินข้าวอยู่ข้าวอยู่ข้าว
เออ ข้าว
อืม อย่าลืมขายผักนะคะ
อืมเอาเอาเอา
หลังจากที่เกษียณมาแล้ว พ่อรอกินข้าวอยู่ <laughs> นะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาแม่ถือถือแม่ เอาแม่เอา